สาม สอง ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม และตอนนี้นะครับอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับ ตอนนี้นะครับบ่าวแพ็กอยู่ที่ศาลปู่ฤาษีตาไฟนะครับ ซึ่งบ่าวแพ็กก็มาตามเลขให้นะครับ เพราะว่างวดที่แล้วนะครับ เลขเข้านะครับท่านผู้ชม ถ้า ลองย้อนไปดูคลิปเก่านะครับมันจะเป็น1160หรือ190นะครับก็เข้าอยู่นะครับ2ตัวนะครับ วันนี้บ่าวแพ็กก็มาคนเดียวนะครับ พอดีนะครับทีมงานไม่ว่างนะครับ หนุ่มอาร์มไปธุระครับก็ ป้าต๋อยนะครับกับมาวินก็เหมือนไปสวนนะครับ ก็ไม่ว่างนะครับ ก็เลยบ่าวแพ็กก็มาคนเดียวนะครับตอนนี้บ่าวแพ็กก็อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็พอดีนะครับได้กลับบ้านมานะครับ มากราบไหว้ปู่นะครับ มาขอพรปู่นะครับ ปู่ฤาษีตาไฟนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝาก FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาใหม่และที่อยู่ ในช่องนะครับ ก็นะครับฝากกดติดตามนะครับในช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับมาวิน channel นะครับป้าต๋อยคนมีเซนส์นะครับ ก็นะครับฝากด้วยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับโอเคครับ โอเคครับท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจข้างในนะครับ แล้วก็อย่า ลืมนะครับ อันนี้คือทะเบียนรถนะครับบ่าวแพ็กนะครับที่ ขับมานะครับหาปู่นะครับ ก็งวดที่แล้วนะครับ ก็เข้าเต็มๆเลยนะครับท่านผู้ชม 6690นะครับ ก็เหลือ 69นะครับ96ยังไม่มานะครับท่านผู้ชม ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ 6690นะครับ46นะครับ49พวกนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับโอ้โหแต่ว่าเข้า3ตัวเต็มๆนะครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ ครับสำหรับตัวเลขนะครับก็ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับก็บอกทางช่องบ่าวแพ็กก็มาถ่ายนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคนะครับขอโชคขอลาภ นะครับ งวดวันที่1มิถุนายน2567นะครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ นี่นะครับก็เพิ่งมาถึงเลยนะครับ เพิ่งมาถึงเลยนะครับก็งวดที่แล้วนะครับเลขก็อยู่ข้างหลังนะครับ อยู่ข้างหลังนะ ก็ เดี๋ยวไปดูข้างหลังก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยเตรียมนะครับของมากราบไหว้นะครับ เดี๋ยวมาสำรวจก่อน นะครับนี่ครับงวดที่แล้วนี่ครับ นี่งวดที่แล้วนะครับ109นี่ท่านผู้ชมนะครับ109หรือ106นะครับก็เข้า2ตัวตรงๆนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไป เตรียมของนะครับแล้วก็ทำความสะอาดนะครับบริเวณข้างหน้านะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ไป ครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับบ่าวแพ็กก็นะครับเตรียมของมาแล้วนะครับก็ นะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมของแล้วก็จุดธูปบอกกล่าวนะครับปู่ฤาษีตาไฟไปพร้อมกันนะครับท่านผู้ชม โอเคครับไป นะครับก็ บ่าวแพ็กก็จะมาขอนะครับเช่นเคยนะก็จะมี เลขธูปนะครับแล้วก็ เลขเซียมซีเนาะท่านผู้ชมเนาะนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดสมาธิแป๊บนึงครับ ครับเมื่อกี้บ่าวแพ็กก็พาไปดูด้านหลังแล้วนะครับก็เห็นนะครับเลขตรง ที่เข้านะครับ109นะครับท่านผู้ชม109ก็9กับ6อยู่ตัวเดียวกันเนาะ ก็โรงเรียน มาวินนะครับ โอเค พอดีมาวินกับป้าต้อยนะครับติดธุระนะครับก็เลยไม่ได้มาเนาะท่านผู้ชม ก็ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชม มาคนเดียวนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมแพ็กจุดเลขธูปไว้เลยนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศช่วงนี้นะครับก็ค่อนข้างจะ เย็นสบายอยู่นะครับ เพราะว่าฝนก็ตกนะครับเมื่อคืนนะครับ ฝนตกนะครับ ก็ท่านผู้ชมนะครับก็ฝากนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับว่าฝนฟ้าทุกวันนี้นะครับอันตรายมากนะครับท่านผู้ชม คือถ้าฝนตกฟ้าร้องนะครับก็ ไม่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปไหนนะครับท่านผู้ชม นะเพราะว่าข่าวแต่ละวันเนี่ย แพ็คที่ไปดูมานะครับก็คือมีแต่แบบ น่ากลัวมากนะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพนะครับฝนตกนะครับ เป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอนะครับก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ พอดีนะครับมีโอกาสบ่าวแพ็คได้กลับมาบ้านนะครับก็มีโอกาสได้มาไหว้นะครับมาขอพรนะครับมาขอโชคขอลาภนะครับไปฝาก FC พอดีเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ หวังว่านะครับปู่ นะครับจะ ให้โชคให้ลาภนะครับกับ FC ทุกๆท่านนะครับทุกๆคนเลยนะครับ แล้วก็ให้โชคให้ลาภให้ ความสุขความเจริญนะครับ กับ FC ทุกท่านเนาะ มีเลขธูปเก่านะครับท่านผู้ชม มีเลขธูปอันเก่าเลยนะครับ เลขธูปอันเก่านี่เป็น 101เนาะเดี๋ยวแบบแอปมาถ่ายให้ดูนะครับ นะครับเลขธูปอันเก่านะครับ ก็คือ101นะท่านผู้ชมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาขอพรปู่นะครับเราไปด้วยพร้อมกันเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้บ่าวแพ็กเริ่มร้อนแล้วนะครับท่านผู้ชม คือไม่มีลมเลยนะครับ ไม่มีลมเลยฝนตกก็จริงนะครับเหงื่อเริ่มมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ เริ่มมาแล้ว นะครับ แต่ว่าเหมือนมีอะไรดลจิตดลใจให้บ่าวแพ็กมานะท่านผู้ชมนะ ตอนกลางวันนี้นะครับ แล้วมาทีไรคือเลขเข้าตลอดนะครับท่านผู้ชม เลขเข้าตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่บ่าวแพ็กมาครั้งแรกนะครับ แล้วมาครั้งที่สองนะครับครั้งล่าสุดนี้ก็ ตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ ปู่ฤาษีตาไฟ มื้อนี้บ่าวแพ็ก Channel มาขอโชคขอลาภกับปู่ นะครับก็ขอให้ปู่นี่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่นะครับเผยนะครับเลขท้ายรางวัลที่1 3ตัวตรงๆ นะครับให้ FC ทั่วโลกได้เห็นได้แง่งนะครับให้เขาได้ฮู้ ว่าปู่นี่ เป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อยู่หม้องนี้เนาะครับ เผยออกมาให้เห็น3ตัวตรงๆเลยเด้อปู่เลขธูปเลขเซียมซี นะครับ <coughs> ก็ นะครับงวดวันที่1มิถุนายน 2567ขอให้ FC ถูก3ตัวตรงๆเลขท้ายรางวัลที่1ให้ FC ทุกคนนะครับเฮงๆรวยๆปังๆนะครับเบิดหนี้เบิดสินนะครับมีแต่ความสุขความเจริญเด้อสาธุ เดี๋ยวบ่าวแพ็กจะเขย่าเซียมซีนะครับ เพื่อขอโชคขอลาภกับ ปู่ฤาษีตาไฟนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวแพ็กเช็คก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่ครับ สาธุ ขอให้ปู่หยิบออกมาเลขท้ายรางวัลที่ 1งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นี้นะครับหยิบออกมา3ตัวตรงๆเลยเด้อสาธุ หมายแรกนะครับท่านผู้ชม หมายเลข7นะครับ หมายเลข7นะครับท่านผู้ชมหมายแรกนะ7กับ1ตัวเดียวกันนะครับ อย่าลืมนะครับเลข7นะครับ ไม้ต่อไป มาแล้วครับหมายที่2นะครับ หมายเลข2นะครับท่านผู้ชม หมายเลข2นะครับหมายเลข2เฮ้ย ตรงกับเลขธูปเลยท่านผู้ชม มี2มี7มาแล้วครับ มี2มี7มาแล้วนะครับท่านผู้ชม อุ้ย ตรงกับเลขธูปเลยท่านผู้ชม นะครับ ไปต่อครับไม้ที่3นะครับ ถูกสุดท้ายแล้วที่หนึ่งไม้สุดท้ายแล้วเลขตัวสุดท้ายครับ ท่านผู้ชม หมายที่3นะครับหมายเลข1 1กับ7ตัวเดียวกันนะครับ เฮ้ย721นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม721ตรงกับเลขความฝันนะครับ ที่ผมฝันนะครับถ้าใครได้ดูที่ผมลงเป็นข่าวด่วนนะครับ ที่ผมฝันนะครับ 127 นะครับท่านผู้ชม 127 กับ 17 นะ เลขความฝันของผมเองนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ดูไปดูนะครับ ไปดูนะครับ เดี๋ยวรอตัวสุดท้ายนะครับ ว่าจะได้อะไรนะครับ ตอนนี้เลข 2 กับเลข 7 เนี่ยมาแล้วนะครับท่านผู้ชม อุ้ย แต่ว่า 721 127 โอ้ อุ้ยปังแท้แน่นอนงวดนี้ นะครับ โอ้ผู้สาธุให้เขาเนี่ยเด้อ3ตัวตรงๆเนี่ยเด้อ ให้ลูกหลาน กับ FC นี่ได้ โชคได้ลาภนำเด้อ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลขธูปกันนะครับนี่ก็ไม่จะหมดแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเลขธูปแล้วก็ บริเวณต่างๆนะครับเผื่อมีอะไรที่น่าสนใจนะครับท่านผู้ชมไปกันครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเลขธูปกันนะครับ เมื่อกี้นะครับเลข CMC เราได้721นะครับท่านผู้ชมนะ โอเคครับอันนี้เลขธูปเก่านะครับ เลขธูปเก่า191นะ อันนี้เป็นของบ่าวแพ็คนะครับ เลขธูปบ่าวแพ็คนะครับที่มาจุดนะครับวันนี้นะครับได้275นะครับท่านผู้ชม275นะหรือ215นะครับ1กับ7ตัวเดียวกันนะครับก็ นะครับสำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับบ่าวแพ็คก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้กับ FC นะครับมีโชคมีลาภไปเสี่ยง นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1มิถุนายนนะครับ2567นะครับเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม นะครับสำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับโอเคครับ แต่เลขตรงกับความฝันบ่าวแพ็คนะครับ27นะครับท่านผู้ชม127นะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นนะครับที่น่าสนใจนะครับโอเคครับไปกัน นะครับ เลขถ้วยแจวนะครับท่านผู้ชม เลขถ้วยเฮ้ย172ท่านผู้ชม เลขถ้วยแก้ว172เอ้า172หรือ112นะท่านผู้ชมนะ ครับ172หรือ112นะท่านผู้ชมนะ อุ้ย ตรงกันหมดเลยท่านผู้ชม72นะครับทั้ง CMC ทั้งเลขธูปนะครับทั้งเลขถ้วยแก้วนะท่านผู้ชมนะ โอ้ยท่านผู้ชม ผมว่าปังแน่นอนงวดนี้นะครับ72 271นะ โอเคครับสำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคครับท่านผู้ชม โอ้ยตรงกันหมดเลยนะครับ โอ้สาธุเด้อปู่เด้อเพิ่นใส่ทองเส้นบางใหญ่หนึ่งท่านผู้ชม นะครับ เพิ่นใส่ทองเส้นบางใหญ่หนึ่ง นะครับ โอเคแล้วเราไปดูบริเวณด้านหลังนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจไหมนะครับ โอเคครับ ก็นะครับ ที่เลขเข้านะครับงวดที่แล้วนะท่านผู้ชมนะครับ เลขมักจะเข้าเนี่ย จะเข้าตรงเนี่ยครับ แบบนี้ครับ อันนี้อันเก่านะครับนี่01 109เนี่ยครับ109หรือ106อันนี้งวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ นะครับ นี่78นี่นะครับอันนี้เหมือนเป็นเลขขวเนี่ย708นี่ นะครับ ผมว่านี่ แต่เลข7นี่ผมว่าโอ้ชอบจังเลยงวดนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ อันนี้เป็นเหมือน71นะนี่ มัน9171นี่ท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับ นี่โอ้ท่านผู้ชมนี่ชัดเจนมากเลยนี่72นะครับท่านผู้ชมบ่าวแพ็คเห็นเป็น72นะ ท่านผู้ชมนี่ นะครับ57 572นะท่านผู้ชม นะครับบ่าวแพ็คเห็นนะที่บ่าวแพ็คเห็นนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมนะครับเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์มาในคอมเมนต์นะครับ นะครับบ่าวแพ็คก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับให้กับ FC ทุกๆท่านนะครับ เป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับงวดวันที่1มิถุนายน2567เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคครับ ไปที่จุด ต่อไปนะครับเผื่อมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ นี่ครับ โอเคครับนี่ไม่เห็นนะถ้าเกิด FC เห็น FC ก็ลองเม้นมานะครับ ตรงไม้นะครับ แต่ตรงนี้ก็ชัดนะนี่ เหมือนเป็นตัวเลขอยู่นะท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ เหมือนเป็นสีอะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชม43หรือเปล่า นะครับ โอเคครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ก็นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามให้กับบ่าวแพ็กด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับ หรือว่าท่านผู้ชมที่อยู่ในช่องนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับ แล้วก็มาวิน channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์นะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับ ทีมงานเดียวกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผมนะครับ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมด้วยนะครับ ทางช่องบ่าวแพ็กนะครับ ก็มาถ่ายนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้กับ FC ทุกๆท่านนะครับ เพื่อใช้ในการเสี่ยงโชคนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะครับ เท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวแพ็กก็ขอให้ FC ทุกๆท่านนะครับ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ มีแต่โชคนะครับ มีแต่ลาภนะครับ แล้วก็นะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ หมดทุกข์หมดโศกนะครับ มีแต่ความร่ำรวยเข้ามาในชีวิตนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวแพ็กนะครับ ขอกราบลาปู่แล้วก็ลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ่าวแพ็กขอสวัสดีครับ